สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ ลาวเมื่อวานได้อยู่นะคะทุกคน ได้หนึ่งสี่นะ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าใครวิ่งรูดจะไม่มา ถ้าใครเน้นจะมานะคะ หนึ่งสี่นั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ เห็นไหมตัวเด่นก็มานะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดไง เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ มาหนึ่งสี่นะคะ รอบนี้ก็คือเหลือหนึ่งศูนย์นะทุกคนที่จะไม่ที่ยังไม่มานะฮะ อัดหนักๆเลย <laughs> ไม่ให้หนัก พูดไปเรื่อย มารอบต่อไปกันเลยนะฮะ นี่ สามแปดหนึ่งค่ะ สามแปดหนึ่งนะฮะ สามแปดหนึ่งนะฮะ นะฮะ ไม่รู้อะไรหลายคน ไปสามได้ไปแปดได้นะคะ ไปหนึ่งได้ค่ะ แค่นี้ อืม เจาะสามแปดหนึ่งให้เลยนะคะ ได้ได้ได้ แปดเจ็ด ถ้าหนึ่งสี่มาแล้วก็ติดไว้นิดนึงนะคะ อืม ชุดนะ เด่นสองกับห้า สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด อือฮึ นะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ชุด สามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่า ชอบสามไปสามชอบแปดไปแปดชอบหนึ่งไปหนึ่งนะคะ ก็สามตัวเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้จะมีอีกชุด ชุดเต็มพวกนี้นะ แต่ที่จริงไปแบบนี้แหละนะคะ ขอให้โชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เฮงๆนะ